คนก็คงไม่เชื่อ ไม่ว่าจะเป็นการใช้นะผ่าน คนอื่นๆเข้าไปเพื่อจะไปช่วยเหลือนักโทษการเมืองนะครับจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ นะครับเราเห็นได้ดีว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์ นะครับ คนของพรรคเพื่อไทยนั้นก็ยังนะครับเป็นเยื่อใยที่ แยกไม่ออกจากขบวนเสื้อแดงแล้วในขบวนเสื้อแดงไม่ว่าจะเป็นนปชหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่เอาอำมาตย์แล้วจริงๆคือต้องการให้ประเทศไทยนั้นนะครับอยู่อย่างมีความยุติธรรมทุกคนเสมอภาคมีความเท่าเทียมกันมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ อ่านกันไปลึกๆใครว่านปชหน่อมแนมจริงๆก็คือลึกๆก็คือพวกนี้ก็คือ นะเป็นลักษณะของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแล้วขบวนเผด็จการเขาไม่เอาประชาธิปไตย ดังนั้นเขาถึงคิดพยายามที่จะจัดการไม่ให้ทักษิณยุ่งเกี่ยวการเมือง ถ้าจำเป็นจะต้องให้อภิสิทธิ์มันนิ่งๆไปบ้าง จัดการคดีความปิดปากนะครับทั้งสุเทพทั้ง ทั้งสนธิและทุกกลุ่ม เขาทำได้วันนี้ เขาก็เลยเชื่อมั่นว่าถ้ายังไงให้ทักษิณเนี่ยออกไปจากสมการอำนาจและการชิงกันทางการเมืองซะเสื้อแดงก็น่าจะอ่อนแรงไปเยอะ แล้วยิ่งทักษิณไม่ทำไม่สู้ นะครับเสื้อแดงก็จะยิ่งห่างจากทักษิณนี่เป็นแผนที่เขาใช้มานานแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้มองที่ตัวทักษิณอย่างเดียวมองที่ยิ่งลักษณ์แล้วก็เพื่อเพื่อไทยด้วย แผนการในการที่สยายเอ่อสลายพรรคเพื่อไทยโดยการซื้อตัวนักการเมือง โดยการสร้างพรรคใหม่ขึ้นมาเพื่อทำให้เสียงพรรคเดียวในอันที่จะได้คะแนนเสียงล้นสภาแล้วไปมีอำนาจเหมือนเดิมก็จะลดลงซึ่งอันนั้นแผนเขาระยะยาวเนี่ยเขามีไว้อยู่แล้ว นะครับถึงจะสู้ก็ไม่ใช่จะสู้เขาได้ในกรอบที่เขาเป็นคนเขียนกติกา แล้วก็วันนี้เขาจะยึดอำนาจต่อไปอีกเนี่ย การกลืนอำนาจของเผด็จการครั้งนี้มันแน่นแน่ๆ ทีนี้เนี่ยนะคนก็ ตั้งคำถามว่าแล้ววันนี้เนี่ย ถ้าทักษิณออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะผมเองตั้งคำถามแล้วก็ตอบไปว่า โดยรากของโครงสร้างอำนาจวันนี้เขากลัวทักษิณที่สุด ทักษิณคือจุดที่จะทำให้เสื้อแดงนั้นมีพลังขึ้นมาแล้วก็ในเชิงการต่อรองในเรื่องของฐานของคนในกองทัพในตำรวจ แล้วก็ในบรรดาข้าราชการเองแล้วก็ที่สำคัญมวลชนเนี่ย ถ้าไม่มีทักษิณสักคนหนึ่งเขาก็เชื่อว่า คงไม่มีน้ำยาคงไม่มีปัญญาซึ่งวันนี้มันก็ยังเป็นลักษณะอย่างนั้นแต่สิ่งที่เราเห็นแล้วก็เป็นเรื่องดีก็คือว่าพอไม่มีทักษิณเนี่ยประชาชนเริ่มตั้ง ตั้งคำถามกับความจริงในภาวะการเมืองไทยว่าพึ่งใครคนใดคนหนึ่งได้ไหมนะครับแล้วในที่สุดมวลชนก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าจะต้องสู้กันแบบประชาชนทุกคนมามีส่วนร่วมต้องเป็นมดแดงล้มช้างนะครับต้องช่วยกันในทุกแนวรบมันมีหลายแนวรบ นะจะให้ไปเป็นทัพเดียวให้มีคนนำแล้วโดยเฉพาะยิ่งนำไปสู้ในกรอบของเขาเนี่ย มันสู้ไม่ได้แน่ๆ ทีนี้ประชาชนเองก็รู้ด้วยว่าถ้าปล่อยเอาไว้ นะครับให้เผด็จการครองอำนาจมันจะยิ่งเขมือบ เราเข้าไปเรื่อยๆแล้วสร้างเครือข่ายวางรากวางเง่าวางกอนะครับจนกระทั่งยากแก่การที่จะกำจัดเพราะฉะนั้นประชาชนก็วันนี้ก็เริ่มตื่นตัวในอันที่จะสู้ ทีนี้ถ้าเอาดรทักษิณมาในปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าถ้าดรทักษิณประกาศเป็นตัวนำแล้วเนี่ยมีสองด้านนะครับ ด้านดีก่อน ก็คือว่าจะทำให้พลังมันพรึบพรับขึ้นมาทันที แล้วก็เสื้อแดงที่สงสัยนะครับก็จะเลิกสงสัยแล้วก็จะกลับมา รวมทัพกันแล้วก็ด้วยอำนาจบารมีทั้งในประเทศต่างประเทศ ขบวนแดงขบวนปฏิวัตินั้นก็จะลุกขึ้นมาทันทีจะจะกลายเป็น นะแดงที่ทักษิณนำแดงที่ก็กลายเป็นขบวนที่เขาสร้างเป็นศัตรูมาตลอดก็คือไอ้พวกที่เขาใช้เป็นเหตุผลในการรัฐประหารครั้งนี้ หรือการตั้งม็อบมาก่อนหน้านั้นก็คือต้องกำจัดระบอบทักษิณ วันนี้ที่บ้านเมืองมีปัญหาแล้วก็เขานะอ้างต้องยึดอำนาจนะเพราะเขาบอกระบอบทักษิณมันชั่วช้า คือเขาทำให้ทักษิณเป็นปีศาจของชาติแล้วก็เขาสร้างความชอบธรรมในการที่เขาจะใช้อำนาจอะไรต่างๆแล้วก็มีพลเมืองบางส่วนนี่เห็นด้วยหลักการจะผิดอะไรก็แล้วแต่เป็นเผด็จการยังไงก็แล้วแต่ขอให้กำจัดทักษิณยอม นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดดรทักษิณขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้ฝ่ายแดงลุกขึ้นเต็มพรึบ แล้วฝ่ายเหลืองก็จะลุกขึ้นมาเต็มพรึบเหมือนกัน เพราะว่าความเกลียดชังนี้มันถูกฝังเอาไว้อย่างหนาวเหนียวแน่นแล้วคำว่าทักษิณนั้นที่จริงทักษิณพยายามทำเพื่อประชาธิปไตยแต่เขาตีภาพเอาไว้ว่าทักษิณคือตัวประชาธิปไตยจอมปลอมทุนสามานตัวใหม่ นะครับ นะเป็นคนที่คิดจะกินรวบประเทศเป็นคนมักใหญ่ไฟสูงนะครับแล้วเป็นคนคนไม่จงรักภักดีกับศาสนาคิดจะล้มเจ้าเขาพยายามจะโยงทั้งหมดเข้ามาเพื่อจะเป็นเนี่ยตรงเนี้ยเพื่อเป็นศัตรูของชาติถ้าคุณทักษิณประกาศตัวแล้วนำเอง ก็จะต้องเจอภาพนี้แล้วก็นึกดูกันแล้วกันครับยังไงเนี่ยมันต้องเผชิญหน้ามันต้องแย่งอำนาจกันไม่สามารถจะทำได้ด้วยวิธีการ ที่นะจะค่อยๆประนีประนอมไปนะครับเพราะว่าการแก้รัฐธรรมนูญถ้าควรจะทำได้ก็ควรจะทำได้ตั้งแต่ยุคยิ่งลักษณ์มาแล้วแต่ทำไปแล้วเขาไม่ให้แล้ววันนี้เชื่อหรือว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เขาเขียนเนี่ยมันจะทำให้การแก้เป็นไปได้ง่ายขึ้นโดยสันติวิธีมากขึ้น ฝั่งอำมาตย์ นะครับฝั่งเผด็จการราชาธิปไตยสมมุติอาญาสิทธิราชใหม่เนี่ย เขาไม่ยอมแล้ววันนี้เขาปฏิเสธแนวทางที่จะเป็นไปได้โดยการเจรจาต่อรองใช้ระบบรัฐสภาใช้เสียงของประชาชนตัดสินเขาไม่ยอมครับเมื่อไม่ยอมอย่างนั้นมันเหลือทางไหนอีกล่ะสำหรับสันติวิธี นะครับ ยาก ยิ่งถ้าคุณทักษิณขึ้นมาเขาก็จะเอาเป็นข้ออ้างในการที่จะพร้อมปราบแล้วก็นะครับดึงมวลชนต่างๆขึ้นมาแล้วใช้มวลใช้อะไรทุกด้านที่เขามีอยู่นั้นมาต่อต้านเต็มที่ แล้วมันก็มันสู้ในสภามันไม่ได้แล้วนะครับมันก็คงจำเป็นจะต้องลากอาวุธใส่กันนะครับกำหนดเขตมวลชนนะครับคงจะเป็นสงครามกลางเมือง นะครับ <coughs> นั่นคือนะครับความเสี่ยงของการที่ดร.ทักษิณเข้ามาฐานะที่เป็นผู้นำ นะครับ ถามว่านะครับเข้ามาแล้วโอกาสที่จะทำให้ชนะเร็วขึ้นเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าฝั่งตรงข้ามวันนี้ก็ได้รู้เห็นฤทธิเดชของ นะครับของเผด็จการโดยเฉพาะประยุทธ์ขึ้นมาเนี่ย เรื่องของการเอาทหารเข้าไปครอบงำประเทศหลายคนเขายอมรับไม่ได้นะครับผมคิดว่านักวิชาการแล้วก็นักเคลื่อนไหวฝั่งเหลืองวันนี้สลิมทั้งหลายกปปสวันนี้ คงถามตัวเองโอ้กูได้ทำอะไรไปนี่นะครับ เพราะวันนี้รู้แล้วว่าเผด็จการมันเป็นยังไงและตัวเองเป็นคนเชื้อเชิญเผด็จการเข้ามาครองบ้านครองเมือง แต่เขาก็ยังหวังนะครับว่าจะได้เศษได้เลยได้เนื้อได้อะไรบ้างนะครับแล้วก็ ตัวเองก็คงไม่เป็นอันตรายหรอกเพราะว่าก็ยังพูดภาษาเดียวกันนะครับยังอยู่ในแวดวงที่ได้ถือเป็นพรรคเป็นพวกได้ นะครับ แต่ว่าเผด็จการมันจะยิ่งบีบคั้นเข้าไปทุกวันทุกวันแล้วก็ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นหนักขึ้นทุกวันทุกวันเอาละ ทีนี้ถ้าดร.ทักษิณไม่มาเป็นไม่มาเป็น แกนนำเนี่ย แล้วทำตัวให้เนียนที่สุดแล้วก็ สนับสนุน แนวทางทุกอย่างแต่ว่าไม่ออกหน้าไม่ยกเอามาว่าเป็นเครดิตของตัวเองในการที่จะนำการปฏิวัติ แล้วให้ จิตวิญญาณของการสร้างชาติบนหลักประชาธิปไตยหลักการเคารพสิทธิมนุษยชนนะครับบทมนหลักการสร้างประเทศชาติโดยที่ไม่ให้มีอำนาจเผด็จการหรือเครือข่ายเผด็จการอยู่เป็นการเปลี่ยนระบอบโดยที่ให้ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินแล้วมีโรดแมพมีอะไรให้มันชัดเจนว่าที่จะทำเนี่ยนะ ผู้ที่จะทำก็คือประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่าแนวทางก็คือสร้างประชาธิปไตยเพื่อคนไทยทั้งทุกทุกคนในชาตินะครับทำให้แรงต้านที่มันจะเกิดขึ้นในประเทศนั้นลดลงไปเพราะเราพูดเรื่องของ ประชาชนอย่างแท้จริงไม่ใช่วาระของนักการเมืองไม่ใช่วาระของใคร เสรีไทยก็ทำงานในลักษณะที่นะครับเป็นงานปฏิวัติจริงๆนะครับเอาหลักการประชาธิปไตยเข้ามาจับแล้วให้ประชาชนให้กระบวนการต่างๆนั้นมันเป็นลักษณะของประชาชน เป็นลักษณะของอุดมการณ์เป็นตัวผลักดัน นะครับถ้าทำอย่างนั้นแรงต้านก็จะลดลงแล้วก็ส่วนวิธีการจะทำให้ชนะได้อย่างไรโดยสันติวิธีหรือเสียหายน้อยที่สุด มีแน่นอนแต่ผมจะขอขยักไว้ พี่น้องคงเห็นนะครับ ถ้าดร.ทักษิณเป็นหนึ่งในขบวนการของการปฏิวัติ แต่ว่าไม่ได้นำหน้าคนที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ท่านจารุพงศ์ไม่ใช่ดร.ทักษิณไม่ใช่นักการเมืองเพื่อไทยไม่ใช่กลุ่มก้อนใดๆทั้งสิ้นแต่เป็นอุดมการณ์นะครับอุดมการณ์ในการที่จะเปลี่ยนระบอบด้วยหลักความจริงหลักวิทยาศาสตร์ที่ทำให้คนเข้าใจได้แล้วก็มีโรดแมพแนวทางที่นำประเทศไปข้างหน้าวิธีการทั้งวิธีการและเป้าหมายแล้วก็รายละเอียดต่างๆแล้วก็มีองค์คณะประกอบกันทั้งในประเทศต่างประเทศนะครับทำให้เกิดพลังที่สูงสุดของทางฝั่งเราแล้วก็ทำให้พลังในด้าน นะที่ต่อต้านที่เป็นเผด็จการนั้นนะครับ อ่อนแรงที่สุดแล้ววันนั้นสันติสุขมันจะเกิดขึ้นได้นี่เป็นแนวนะครับแล้วผมจะมาขยายความทีหลัง ก็เป็นหวังว่าคุณแซนคงพอจะเข้าใจบ้างถ้ามีข้อโต้แย้งมีอะไรนะครับผมยินดีจะรับฟัง โดยเฉพาะยิ่งจากมิตรที่ร่วมต่อสู้กันมานะครับ หวังว่าพอจะตอบคำถามได้บ้างนะครับถ้ามีอะไรก็ก็ค่อยค่อยคุยกันต่อในโอกาสต่อไปส่วนแนวทางเรื่องสันติวิธีนะครับ มันคงไม่ใช่ไม่มีอาวุธอะไรเกี่ยวข้องเลยแต่คงเป็นเรื่องของการใช้อำนาจที่เหนือกว่าของประชาชนของฝั่งประชาธิปไตยทั้งในประเทศต่างประเทศนะครับกดดันไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งใช้อำนาจนะครับหรือถ้าเขาจะลุกต่อต้านพลังประชาชนก็จะลุกได้สั้นมาก แล้วประชาชนก็รวบอำนาจและผมจะขยายความภาพต่างๆเหล่านี้ในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณครับ